สวัสดีค่ะ คุณที่หาแฟนฝรั่งออนไลน์นะคะ คุณเข้าไปใช้เว็บเนี่ยนะ คุณเป็นคนที่ มีพร้อมจ่ายนะคะในการใช้เว็บเนี่ย คุณเลือกเว็บไม่ต้องจ่ายทั้งสองคน ก็ได้ เช่นเว็บไทยเว็บหนึ่งนะคะ คนจ่ายเงิน แค่คนเดียว อีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะโต้ตอบส่งข้อความหากันได้อ้นแนะนำ คุณอย่าเป็นฝ่ายจ่ายสิ ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจ่ายนะคะ ใครที่ไม่จ่ายเงิน คุณก็ไม่ต้องติดต่อกับเขา เขาส่งข้อความมาก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ถ้าเป็นเว็บที่ต้องจ่ายทั้งสองฝ่ายแฟร์ๆกันไปนะคะ เว็บที่ต้องจ่ายทั้งสองฝ่าย ส่วนใหญ่จะเป็นเว็บต่างชาตินะคะ ใครที่ใช้เว็บไทยนะคะ อย่าจ่ายเงิน เว็บไทยที่ต้องจ่ายเงินเพียงฝ่ายเดียวก็สามารถติดต่อได้แล้ว ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจ่ายเงินนะคะ เพราะอะไรเราคิดเข้าข้างตัวเองก่อน เราอยากได้ผู้ชายที่พึ่งพาได้ เราอยากได้ผู้ชายที่ เป็นฝ่ายกระทำก่อน เราก็ให้เขาเป็นฝ่ายจ่ายเงินค่ะ ถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายจ่ายเงิน แล้วเขาก็เข้ามาติดต่อเราในเว็บ แล้วเราเป็นฝ่ายจ่ายเงิน เราก็จะจ่ายแบบนี้ไปทุกอย่างเลยในชีวิตนี้ อันนี้คือคิดในมุมของเรานะ ในมุมของโอ๊ตนี่แหละ เป็นเว็บที่จ่ายเงินเพียงด้านเดียว ถ้าผู้ชายเริ่มต้นตั้งแต่ เอาเปรียบเราเนี่ย ผู้ชายเขาไม่ได้คิดหรอกว่าผู้หญิงจะเอาเปรียบเขา ผู้ชายดีๆส่วนมากน่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ เขาไม่ได้คิด ผู้ชายดีๆส่วนมาก เขาจะคิดว่าฉันเป็นฝ่ายดูแลผู้หญิงนะคะ ใครที่เป็นคนคิดอีกแบบหนึ่งคือต่างคนต่างเท่าเทียมกันแบบนั้น ก็จะเจอคนที่เท่าเทียมกันอีกแบบหนึ่ง แต่โดยส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย ผู้หญิงไม่ได้มีความเท่าเทียมกับผู้ชาย โอ๊ตไม่ได้มาบูลลี่ใครนะ โอ๊ตพูดให้คุณคิดในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะคะ เรา โฟกัสที่เว็บ ที่เราเข้าไปใช้เนี่ย ถ้าเป็นเว็บที่จ่ายเงินแค่ฝ่ายเดียว ก็สามารถจะติดต่อกันได้แล้ว เราอย่าเป็นฝ่ายจ่ายเงิน ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายจ่ายเงินนะคะ ส่วนเว็บที่เราต้องจ่ายเงินทั้งสองฝ่าย ถ้าภาษาอังกฤษคุณสื่อสารได้ แนะนำว่าให้คุณน่ะไปเลือกใช้เว็บของต่างชาติ อย่าใช้เว็บไทย เพราะว่า ในเว็บไทยเนี่ยมีผู้หญิงไทยเยอะมากนะคะ ฝรั่งที่เข้ามาหา ก็จะรู้แหละว่ามีผู้หญิงไทยเยอะมากที่ต้องการมีสามีฝรั่ง เขาไม่ค่อยง้อเท่าไหร่ เพราะว่า มีผู้หญิงให้เขาเลือกเยอะนะคะ ถ้าคุณใช้เว็บของต่างชาติ ภาษาอังกฤษคุณต้องสื่อสารได้รู้เรื่องนะ แต่ถ้าไม่ได้สื่อสารรู้เรื่องมากนัก ก็พอได้อยู่บ้าง คุณเข้าไปเลย แล้วคุณก็จะได้รู้ว่าผู้ชายคนที่เขามาติดต่อเนี่ย เขาสนใจอยากรู้จักคุณมากน้อยแค่ไหน ถ้าเขาสนใจอยากรู้จักคุณ เขาเข้าใจว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาของเราแล้วเราก็ไม่ได้เก่ง เขาจะพยายามสื่อสารกับเราเองนะคะ พิจารณาดีๆนะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ